ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปทำพิธี ฌาปนกิจศพของคุณออด เทียนชัย กับคุณสุเทพ ที่พาผมไปคนขับรถนี่คือเป็นดองกับพ่อออส ดองกับพ่อออสเทียนชัยคือสุเทพเป็นพ่อตาของคุณโมยลูกของนายออสนะครับเนาะ ขับรถอย่างดีเลยนี่ดูท่าทางโอ้โหเป็น นี่ทางไปวัดป่าสารวันวัดป่า วัดป่าสวนป่าดงใหญ่ครับ แล้วก็มีคนตามมาเยอะเลยครับ คนเขาตามมาเยอะเลยครับ วัดป่า อันนี้เป็นทางที่ไปวัดป่า วัดป่าดงใหญ่สวนวัดป่าดงใหญ่ ครับ ทางเลี้ยวตรงนี้แหละครับ นี่คือทางเลี้ยวครับ โอ้มีทุ่งนา ครับดูทุ่งนาทางไปวัดป่า นี่แหละครับทุ่งนาของวัดบ้านดงใหญ่ มีต้นมะ ดูทุ่งนาเขาสวยงามมาก ครับ ปืนนี่คือทุ่งนาของชาวไร่ชาวนา คนขับรถก็ทำอยู่นาคลองครับนี่ดูญาติพี่น้องก็มาเต็มเลย ครับ เห็นไหมครับขี่รถแซงคิวมาคนที่จะไปเผานายออส จุด เทียนชัย ครับดูรถมาอย่างมากเลยเห็นไหมครับ มีคนมาเยอะ ครับนี่ทุ่งนา ทุ่งนาของบ้านดงใหญ่ ครับ นี่ทางเข้าวัดป่า วัดป่า วัดสวนป่าดงใหญ่ครับ มีต้นไม้มี สวยงามมากเลยครับ เอ็งจอดทางนอกเขาเนี่ยออกง่าย เออนี่นี่อ้อมไปทางด้านหลังวัดป่านะครับเนี่ย คือนี่ครับคนนี้เขาจะมาด้วย นี่คือตัวด้านหลังวัดป่าครับเนี่ย คือมีต้นไม้มีป่ามีคลองมี โอ้สวยเย็นเลยร่มเย็นเลยครับ ปืนนี่ครับ ออกมาทางด้านหลังวัดป่า ดงใหญ่ครับ ปืดปืดนี่เขาเรียกว่าอยู่ด้านหลัง หลังเมนวัดป่าวัดสวนป่าดงใหญ่แล้วมีคนนี้ขับตามมาด้วยครับ ปืด นี่ครับด้านหลัง นี่คือส่วนเมนครับ ส่วนที่เป็นเมนวัดป่าดงใหญ่ นี่เป็นทางด้านหลัง เข้าทางด้านหลัง คือนี่ มาแล้วครับมีคนที่จะมารอเผา วัดสวนป่าดงใหญ่ ครับ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับ
ขอบคุณมากครับ คนที่นั่งอยู่นี้ผมก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง ครับ อันนี้คือคนที่จะมาฌาปนกิจของผู้ที่วายชนคือนายออสเทียนชัย ผมก็รู้ชื่อบ้างไม่รู้ชื่อบ้างก็หวัดดีทุกคนนะครับ หวัดดีครับ ผมขอถ่ายทำหน่อยนะครับ คนที่นั่งอยู่นี้ชื่อหมาจอยหัวล้าน
แล้วก็กัดขาหัก
ครับคน ผมไม่รู้นะครับแต่ผมก็ ขอดูหน่อยว่าเอ๊ะหน้าตาอย่างนี้เป็นคนบ้านดงทั้งนั้นเลยเนาะครับ
เหมือนแกคนไม่ได้ปลูก
อันนี้ชื่อมืดตึ๊ดตือ ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณ คุณผัวเอ้ยแฟนใครฮะแฟนสาวนง ครับ นี่ครับผมก็เดิน ผมก็เดินมานี่แหละครับ นี่แหละครับ คือ สถานที่ฌาปนกิจ ผู้วายชน ของวัดป่า ดงใหญ่หวัดดีครับ ท่านผู้ใหญ่จันทร์
ยูทูบยูทูบ
ครับหวัดดีครับ
ยูทูบ
ถ้าสวัสดีครับ
อีทาหัวดึกน้ำตายอย่างเนี้ย
ท่านไม่คุยกับผมเลยฟันหน้าหักไม่เกี่ยว ครับอันนี้คือคุณปอยคุณปอย
ไหน
นี่ครับ นี่ครับคุณป๋อยครับอดีตเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าครับ
นี่นะ
ครับ นี่แหละครับคือฌาปนกิจ สถานฌาปนกิจหวัดดีครับ เนี่ยครับ คือสถานที่เผา ของคุณออสช่างหล่อ คุณออสเทียนชัย มีผู้มารอฌาปนกิจผู้วายชน รู้สึกเยอะมาก อันนี้เป็นเลขา คนดีของบ้านดงใหญ่ครับเนี่ย ดูนะครับประชาชนเขาจะมารอเผาคุณออสเทียนชัย อันนี้คือคุณ โสภาสอบได้ที่สิบสอง ครับ ไม่รู้ครับจำไม่ได้
สวัสดีที่ให้ออกกล่องนี่
ครับอยากให้ออกกล้องครับช่วยช่วยพูดให้ด้วยว่ามารอเผาคุณออดเทียนชัยเนาะ
คุณมานิด
คุณมานิดเทียนชัย ครับเป็นตาออด อันนี้ชื่อ
สวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับอันนั้นชื่อ
ฉันไม่เห็นแกนะ
ครับ ทุกคนมีแต่คนจะมารอ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นคนดีของประจำวัดดงใหญ่เนาะ สวัสดีเช่นกันครับสวัสดีครับ ผมมาทักทายโยมของ ทายาทของผู้วายชนคือนายออด เชนชัยเนาะ ครับ สวัสดีครับ ผมก็เดินเดินดูไลฟ์สดว่าเขายังไม่เอาศพมาเราก็ต้องดูว่าสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านโนนสำโรงว่าทำไมถึงยิ้มแห้งๆครับ <laughs> โอ้ที่ของตลาดนัดบ้านดงใหญ่ ตัวละร้อยบาทครับ นี่แหละครับคือประชาชนที่เขาจะมา รอชาปนกิจผู้วายชน อันนี้ก็เป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกัน
อะไรครับ
รอมาชาปนกิจท่านคุณออดเชนชัยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ผมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะ
มานิดครับ
โอ้ โอมานี่เลยครับ นี่นะครับ นี่แหละครับคนที่จะมารอเผาคุณออดเชนชัย ใช่ไหมครับมานิดเชนชัย คนเดียวกันเลย คนนี้ขากระโชก ครับ สวัสดีครับชาววังน้ำเขียว ที่เคารพ ที่หัวล้านเนี่ยคิ้วมันต่ำ
คนละว่างแล้วเอ้ย
ครับ
วางน้ำเย็นไม่ใช่วางน้ำเขียวหรอกคนละว่างต้อง
เอาก็ตอบให้ถูกว่าก็ รายงานหน่อยหนึ่งไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เขาจะหาเรื่องไงเขาพูด
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายอมเนาะ ครับนี่นะครับ สวัสดีทุกคน ครับนี่คือคนที่จะมาชาปนกิจคุณมานิตเจียนชัย นี่ เอารถตู้มาทั้งคันเลย ได้ยินเสียงว่าอะไรครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับว่าอะไรครับ
อ๋อไม่ได้ว่าอะไรค่ะคุยกับ
อ๋อคุยกับคนนี้ เป็นทายาทของคุณมานิตเทียนชัย มาชาปนกิจคุณมานิตเทียนชัย ใช่ไหมครับ
รอรอพูดท่าน
ไม่ไม่หนีนะครับเด็กเทคนิค เด็กเทคนิคมีแต่พวกผมหมดเลยครับ มาเผาคุณพ่อมานิตเทียนชัย ครับ นี่แหละครับ คนนี้เขาเผาวัดป่าสวน
จ้ะ
วัดวัดดงสวนป่าเนาะ
จ้ะ
เป็นทายาทส่วนไหนของคุณมานิตเทียนชัย
อ๋อเป็น ทายาทของลูกเขย
ทายาทของลูกเขยคนนี้แหละครับ
พี่ชายของ
เดียวกันพี่
อันเดียวกันพี่ชาย
เขยจ้ะ
ครับ อันนี้คือขอสัมภาษณ์นิดนึงอันนี้ก็คุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
จ้า
นี่นะครับคือทายาทของ ของคุณมานิตเทียนชัย คนนี้ชื่อหัวหน้าผากต่ำเทียนชัยแต่ว่าณอนาคตเป็นรองศิลป์นะครับเนี่ย ชื่อรองศิลป์เมื่อสมัยอดีตเทียนชัยเหมือนกันเนาะครับเนาะ สัมภาษณ์หน่อยหัวเราะครั้งต่อไปจะสมัครไหมครับ ได้แต่หัวเราะ ครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ มาร่วมชาปนกิจคุณมานิตเทียนชัยเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ครับ เป็นอาจารย์บ้านดงใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคนดีของอาจารย์บ้านดงใหญ่นามสกุลค้าขายหรือนามสกุลอะไรครับ
ค้าขายค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์นิพนธ์ครับ
จ้า
ครับ ไม่ได้กลัวหรอกครับ ผมนามสกุลเทียนชัยเพราะผมเกิดมานานเพราะผมชื่อเพื่อนของไอ้มานิตเทียนชัยมันตายแล้วหัวไม่ล้านแต่คิ้วต่ำ ครับ ครับมายังเนี่ย กำลังมา นี่แหละครับ กำลังมาอยู่ครับ เพราะว่า ทายาทเขาเยอะจริงๆเลยทายาทของคุณมานิตเทียนชัย ครับมาเป็นคันรถเลยแล้วครับ มีทั้งรถตู้มีทั้งรถปิกอัพ ครับสวัสดีครับ ผมเป็นทายาทของมานิตเทียนชัยครับ แกตายไปแล้วผมก็ต้องมาชาปนกิจแกครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มายังครับ
ยังเลยยังกำลัง
เหลืออีกนานเนาะ ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นวัดป่าสวนวัดสวนป่า ดงใหญ่ ท่านอาจารย์น้อย ครับสวัสดีครับไม่ดังเท่าไหร่แต่ก็พอได้ยินครับ ครับนี่แหละครับคือกระบวนแห่ของ ขบวนแห่ชาชาปนกิจของคุณมานิตเทียนชัยโดยนี่ลูกเขยนะครับยกมือไหว้อยู่นี่ลูกเขย ครับนี่แหละครับ คือคนนี้ก็เป็นทายาทของคุณมานี่แหละครับตัวจริงเขาครับ เขาแห่มาเนี่ยคุณมานิตเทียนชัยเนี่ย ครับ สวัสดีครับ คุณออสครับผมมาส่งท่านถึงวัดแล้วนะครับ นี่แหละครับตัวจริงครับดอกไม้แล้วก็เนนทั้งหมดที่จะส่งวิญญาณของคุณมานิตเทียนชัยขึ้นสวรรค์โดยมีบรรหารพรหมหอมนั่งอยู่ข้างหลังครับ ไม่ตยแล้วครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ นี่แหละครับคือกระบวนแห่ร่างอันไร้วิญญาณของคุณมานิตเทียนชัย จะเอาขึ้นสู่ฌาปนกิจบน เมรุวัดป่า ดงใหญ่ ครับ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันเนาะครับเนาะ ทำบุญได้บุญทำดีได้ดีถือพวงมาลัยก็ได้ความงามเนาะ ถึงแฟนจะแก่ก็ไม่เป็นไรคนคนที่สัมภาษณ์ก็ไม่แก่แล้วครับ เนาะ
คุณนายเดินมาเนี่ย
ต้องถ่ายฉันเนาะ
ไม่เกี่ยวมันเข้ามาแล้ว ครับ นี่แหละครับคือกระบวนแห่ร่างของ คุณมานิตเทียนชัย ครับ อันนี้ถือของมาเพื่อที่จะเป็นชำรุเนาะ สวัสดีนะครับ นี่แหละครับคือกระบวนเนนที่จะแห่ดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ของคุณมานิตเทียนชัย ครับ นี่ท่านอาจารย์ใหญ่ ครับ นี่แหละครับผู้ ดำเนินการของ บ้านดงใหญ่มีอยู่คนเดียวนี่แหละครับ บ้านดงใหญ่อันนี้ชื่ออะไรครับ ท่านหลวงพ่อเจ้าคุณ ช่วยกรุณาส่งดวงวิญญาณของคุณมานิตเทียนชัย ขึ้นสู่สวงสวรรค์ ครับ
ไปครับสามแถวครับสามแถว
ครับสามแถวครับ
อะไร
ฉันที่อยู่วงใน อันนี้ชื่ออะไรครับ
เละเละ
ผมจะอยู่วงในครับ ครับนี่แหละครับลูกหลานของคุณมานิตเทียนชัยเยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีทั้งลูกทั้งพระทั้งเนรทั้งโยม เต็มไปหมดเลย ครับ นี่แหละครับนี่คือท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามท่านเป็นผู้จัดการ กระบวนการแห่ครับ ครับไม่ต้องหัวเราะหรอกครับเป็นเรื่องจริงครับนี่ดูขบวนแห่ของท่านครับ ครับ อันนี้คือ ทำทำสู่สวงวิญญาณโดยจะต้องดวงวิญญาณต้องใช้ต้องใช้เนนทั้งหมดทั้งหมดกี่องค์นะนี่ เอาเก็บแปดเก้าวูสิบกว่าเลยครับ คุณออสครับขึ้นสวงสวรรค์นะครับ ผมมาส่งแล้วถึงแล้ว
ชื่ออะไรบอกได้
นี่ชื่อของ ผู้ใหญ่องค์อนาคตข้างหน้าจะเป็นผู้ช่วยคำ ครับ นี่แหละครับขบวนแห่เยอะจังเลยครับ โอ้โหคนต้องสามหมื่นกว่าคนนะครับ ลองคิดดูสิครับ คือคนมีบุญมากครับ คนมีบุญเยอะครับ ครับนี่ครับ ผมมาทางนี้แล้วผมก็มาลัดทางนี้อีกครับ นี่แหละครับคือกระบวนแห่ สัปเหร่อคนนี้ก็เป็นปานครับชื่อปานครับนามสกุลมง <laughs> นี่คือหม้อครับหม้อที่เขาจะคอยใช้ชาปนกิจครับ เขาเรียกหม้อหม้ออะไรไม่รู้แต่ผมรู้ว่าหม้อธาตุนะครับ นี่แหละครับคือกระบวนแห่ของ ของศพที่ของคุณออส แล้วเขาก็จะแห่สามรอบ ครับ ดูคนที่ยืนดูนะครับ คนที่ยืนมารอ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือขบวนนี่คือตัวรถอะครับเนี่ย ครับ โอ้โหดีมากเลยครับห้านิ้วสู้ตาย คนนี้ก็ดีครับชื่อกบครับ นี่คนนี้ชื่อเชียนนะครับนามสกุลกิรัมนะครับ นี่แหละครับ คนนี้แหละครับหันมาสัมภาษณ์หน่อยว่าชื่ออะไรครับ บอกหน่อยครับขุนทองหรือห้อยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้น้องชายของคุณมานิตเทียนชัยนะครับหัวไม่ล้านแต่คิ้วต่ำ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาขอเร็ว
อันนี้สวัสดีปู่ ปู่เขาต้องเรียกปู่เรียกตาครับ
ตา
นี่แหละครับ อันนี้สวัสดีครับ นี่แหละครับเขาเรียกผู้ มารอเยอะเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นการ อันนี้ชื่อเหล็กพิมายนะครับไม่ใช่เครือนะครับ นี่แหละครับผู้ที่จะมารอ รอชาปนกิจของคุณมานิตเทียนชัยคนนี้ชื่อนามสกุลแผนพิมายแต่ไม่ใช่แห่งหรอกครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นสาวจันทร์ครับเนี่ย ครับ เถิดเทิงผู้ใหญ่เถิดเทิง เคยดังอยู่ครั้งหนึ่งร้อยกว่าล้านวิว นี่แหละครับแต่ถุนเขาเรียกแต่ถุนผมอยากดูครับ แต่ถุนมันมีแก๊สอยู่หลายอันเพื่อที่จะชาปนกิจ ครับ นี่แหละครับ อันนี้คือต้นไม้ที่พูดได้ถ้าเห็นกล้องเขาจะกลัวครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันมาเอง ครับคนนี้ไม่รู้ชื่อหรอกครับแต่ฟันหน้าหัก นี่ก็เช่นกัน อันนี้ก็เช่นกัน ชื่อแม่พิมายขุนทอง
แกใหญ่เตียดูนี่
มันดูได้ทั่วแหละครับเพราะว่ามัน งานอย่างนี้มันหาดูยาก ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ มาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับเนี่ย รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย โอ้ คนนี้ชื่อนามสกุลจินยอดนามนี่หว่าเฮ้ยมันเป็นหมูกับกูนี่ฮะขอบคุณนะครับสวัสดี